俺の町に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 วันนี้ก็เป็นวันที่ 88 แล้วนะครับ กับเซิร์ฟ 621 นะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ในกิลด์นั้นก็เงียบเหงานะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ6โมงแล้ว ก็ยังได้แต้ม active แค่ 1,200 เอง นะฮะ ซึ่งเขาไม่ทำกันแล้วหรือไงก็ไม่รู้นะฮะ หัวหน้าหัวกิวก็1วันที่แล้วไม่ on นะฮะ <laughs> ก็เงียบๆนะฮะ เงียบๆเหงา แต่ในแชทก็คุยกันอยู่ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตพลังนะครับ แล้วก็ไปคุยเกี่ยวกับศึก Snowman นิดหน่อยนะฮะ เพราะช่วงนี้กิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรม ดันพลังผมอ่ะ มันไม่มีอะไรมาดันครับ เพราะผมใช้ไปหมดละ ใช้หมดแล้วเนี่ย ตั๋วก็เหลือมีแค่นี้ โอ้ได้ด้วย โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตพลังกัน ก็หล่นลงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าพลังมันไม่ค่อยขึ้นนะฮะ อันดับพลังอยู่ที่ 64 ครับ 9,450,000 ครับ ผ่านด่านอยู่ที่ 20 ครับ ตัวละครสุดเก่ง 72 ครับ กิลอันดับ 3 ครับผม แล้วก็ลานมาลองอยู่ที่ 63 ครับ ตัวเรียวไทม์เดี๋ยวจะลงตอนเย็นนะครับ ตอน1ทุ่ม เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่ฮะ 1,074 ครับผม แล้วก็ ศึก Snowman นะครับ ที่จะมาพูดกันก็แค่ เรื่องการรับรางวัลนะครับ แล้วก็ ว่าแรงว่าเราทำยังไงบ้าง และได้กี่คะแนนอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งพูดไปแล้วแหละก็จะมาพูดอีกรอบนะฮะ ตอนนี้คืออันดับอยู่ที่ 54 นะครับ The Week มันอ่านว่า The Week End หรือเปล่าฮะ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้กิลผมอยู่อันดับ 54 ครับ ซึ่ง แรงกิลนั้นจะได้รางวัลตรงนี้ฮะ ถ้าอันดับต่ำกว่า 31 เนี่ย ก็คือจะได้แค่ 88 เพชร แล้วก็ตั๋วอัญเชิญเทคนิค1ใบ แล้วก็ ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มบวก1นะฮะ แค่ 2 ชิ้นนะฮะ แล้วก็คู่มือทีมก็ประมาณนี้ ได้ 5 อัน ซึ่งถ้าสายฟรีได้ประมาณเนี้ย ผมก็คิดว่าสายฟรีมันจะอยู่ไม่ได้ฮะ ซึ่งผมอ่ะก็ active พอตัวแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ เพราะ active ผมก็อยู่ประมาณอันดับ 5 นะฮะ เดี๋ยวผมจะไป active เพิ่มให้ถึงคะแนนถึง 10,000 นะฮะ ซึ่งกิลเขาไม่ค่อย active กันสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วน rank ความดีตรงนี้นะฮะ rank ความดีตรงนี้ก็จะนับตามอันดับที่เราในกิลเลยนะฮะ ซึ่งผมอยู่อันดับ 5 ผมก็จะได้นี่ตั๋วอัญเชิญ ดีเลิศ2ใบนะครับ แล้วก็ skill ฮีโร่10 อัน แล้วก็เงิน 100,000 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็อันดับสีทองนี่ฮะอันดับ 1 ส่วนสีเงินเนี่ยจะอันดับ2ถึง3นะครับ เฉพาะในกิลนะฮะ อันนี้คือรางวัลเฉพาะในกิลนะรางวัลหน้านี้ ส่วนใครที่อันดับต่ำกว่า 11 นะฮะ ต่ำกว่า 10 ต่ำกว่า 10 ก็จะได้แค่นี้นะฮะ ที่ตามที่เห็นกันด้านล่างนี่เลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ผมมีอะไรช่วยได้ผมก็ช่วย ซึ่งแล้วตอนนี้คือเขากางโล่นะฮะ1 ชั่ว1นาที1นาทีนะฮะ1นาที1ชั่วโมง1ชั่วโมงนะฮะขออภัยด้วย1ชั่วโมงนะฮะเราก็จะไม่สามารถเจาะโล่เขาได้นะ ตอนนี้เราทำอะไรเขาไม่ได้ก็เราก็มาขุดระดับ4นะฮะที่ซึ่งเขาไม่มีโล่นะ ขุดเลย เราก็จะได้ใช้ไป6อันจะได้300แต้มนะฮะแล้วแต้มความดีเราเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแล้ว กดขุดปุ๊บเราขึ้นมาปั๊บเลย อยู่ระดับ4แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปหาแชร์เพิ่ม แชร์เพิ่มแชร์ตรงนี้ก็จะได้100แต้มนะครับ100หิมะนะครับ แชร์ ฮะได้100หิมะมาไว้ดันทีมนะฮะ และส่วนการใช้โล่นะครับภายใน 20 นาทีจะช่วยป้องกันตนเองเพื่อไม่ให้ได้รับการโจมตีของพวกนะฮะข้อความดีค่าความดีก็สะสมได้100แต้มนะครับ หลังสิ้นสุดกิจกรรมไอเทมจะถูกระบบเรียกคืนโดยอัตโนมัตินะฮะ ก็จะได้100แต้ม ส่วนกระป๋องนี้ก็ได้50นะฮะ กระป๋องพั่ว50ส่วนระเบิดนี้จะเป็นเฉพาะสายเติมนะฮะ ก็จะได้ไปโดย200แต้มนะ แล้วผมก็จะมาที่ประจนภัยนะครับ จริงๆแล้วอะผมอะไม่อยากจะใช้ตรงนี้นะ เพราะผมจะเอาเศษหิมะตรงนี้ ไปเปิดของนะฮะ ผมก็เลยจะมาผ่านเร็วตรงนี้นะฮะผ่านด่วนผ่านด่วน ก็ฟรีนะฮะ ก็อยู่ที่กระป๋องม่วงเราว่ามีเยอะมีน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอากระป๋องม่วงเพิ่มก่อนแป๊บนึงนะฮะ ดูก่อนว่าไอ้ตรงโซนรางวัลนี้เราซื้อไปยังยังไม่ได้ซื้อนะฮะเราก็มาซื้อเลย 1,000 เพราะว่าเอ้ยเราลืมซื้อตั๋วดำเรายังซื้อไม่หมด3ใบน่าจะทันนะคิดว่า <laughs> ลืมเลยว่าซื้อตั๋วดำยังไม่ครบนะฮะ ก็กดเซิร์ฟเวอร์เชียวทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไอเรามันก็เท่ซะด้วยเกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะ เดี๋ยวก่อนใช้พลังงานก่อนต้องผ่านพลังงานก่อนนะฮะ เพื่อความคุ้มค่าอันสูงสุด ใส่ตัวไหนดีมันจะได้พลังก็จะได้เด้งขึ้นมาอีกนะฮะ ใส่โซนิกแล้วกัน โอเคก็พลังขึ้นมาอีก 13,000 ครับน้อยมาก โอเคประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จะปั้น G4 นะฮะปั้นให้สุดไปเลยนะฮะเพราะว่ารอราชามา ปั้นรอราชานะฮะ เพราะว่า เนี่ยฮะ มันค่อนโอ้ยพูดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกันนะฮะ ซึ่งเปิดเริ่มเทิร์นมาเขาก็ระเบิดแล้วอะเขาก็ติดระเบิดเผาไหม้ ชำนาญเผาไหม้กันแล้วอะอ่ะ งั้นเรามาดูกันต่อนะฮะเรามีพลังงานละเมื่อกี้มี300กว่าปะ นี่แล้วเราก็มาผ่านรวดเร็วตรงละ ไม่ใช่ราชาดิ ไอ เอากดผิดอันนะฮะวันด็อกแมนนี่ไม่เกี่ยวนะฮะ กดผิดอันนะฮะอันนี้เครื่องดื่มนี้ผมจะเอาไว้ใช้พรุ่งนี้นะฮะ เครื่องดื่มตรงนี้จะเอาไว้ใช้พรุ่งนี้ ส่วนวันนี้ก็เอาเป็นแต้มอันดับหนึ่งไปก่อนแล้วกันนี่เป็นไง ก็จะเหลือไว้200กระป๋องแล้วกันไว้เผื่อพรุ่งนี้นะฮะ แล้วขายกี่คะแนนจะครบหมื่น ขาย700เพิ่งจะได้แค่370ไปดูสิเราทำอะไรได้อีก หรือว่าจะเอาพั่วไปขุดเขาดี ได้เหมือนกันเลยเว้ย เป็นนี่ก็อ่ะ ตอนแรกว่าจะไปเปิดนะฮะ แต่นี่ได้แต้มเยอะกว่า ก็มันก็จะเด้งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ พอเรากดบริจาคปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าเลยนะ เด้งเข้าไปเลย เดี๋ยวเรากดออกแล้วเรากดเข้าใหม่นะครับว่าเราจะอันดับที่เท่าไหร่ ก็อันดับที่55เหมือนเดิมฮะ แต่ค่าความดีเรามันจะได้เลยได้รับเลย นะฮะก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นอันดับหนึ่งได้เดี๋ยวรอท้ายๆเราก็จะดองไว้ เราก็จะดองไว้เพื่อเราจะได้ปิดเกมตอนท้ายว่าเราจะได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้ของรางวัลความดีนะฮะเหลี่ยมคนในกิล แต่ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆใช้ไม่ได้แล้วเพราะเวลามันใกล้จะหมดละ ตรงนี้ขุดกันเยอะมากนะ ขุดมันลงมาครับ ไหนๆเขาก็ไม่สร้างโลกก็ขุดเขาลงมาแล้วกัน <laughs> โอเค ก็ มีประมาณนี้ฮะ ในการเล่นกิจกรรมนี้นะ ส่วนดวงดีได้ ดวงร้ายก็เสียเหมือนกันนะฮะ ไอ้ตรงนี้ จะครบ100หรือยัง ทำไมมี9อัน แสดงว่ากดผิดแน่เลย ก็กดไปก่อนนะเพื่อนๆ กดที่ลานไปก่อน ให้มันครบ10อัน โหตกใจหมดเลยเห็นกล่องสีส้ม คิดว่าจะเปิดซะแล้ว 96 ครั้งแล้วนะ ครั้งที่97 ครั้งที่98 ครั้งที่99ฮันแน่ จะออกก็ไม่ออกได้หนุ่ม โอเค ครบ100ครั้งแล้วเราก็มา ได้ตั๋วดำนะฮะ เพื่อนๆได้กี่ใบแล้ว ผมได้101ใบแล้วนะ แล้วก็ ล็อกอินนะฮะ อย่าลืมนะ ว่าเขาแจกตอนนี้เขาแจก100ใบอยู่ ตั๋วดำ100ใบ อย่าลืมเข้ามาล็อกอินทุกวันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันรับย้อนหลังได้ไหมหรือยังไงนะฮะ แต่ถ้าให้ดีเลยก็เข้ามาปุ๊บกดเข้ามันก่อนเลย เช็คชื่อขอพรก่อนเลย นะฮะ จะได้ไม่เป็นปัญหารอบ ไม่เป็นปัญหาทีหลังนะ โอเคครับ วันนี้ถ้ามีคำพูดหยาบคายใดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดนู่นกดนี้กดนั้นให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย